สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพาคุณครูสร้างแบบทดสอบนะครับด้วย Google Form ซึ่งเป็นการสร้างข้อสอบที่ง่ายที่สุดนะครับ มาดูวิธีการเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณครูก็ต้องเข้า บัญชีของ Gmail นะครับ เข้าบัญชี Gmail นะครับ จากนั้นก็มาที่จุดเก้าจุดนะครับ แล้วก็ เลือกนะครับเลือก Google Form นะครับ Google Form ครับ ตอนแรกเราก็ไปที่เครื่องหมายบวกก่อนนะครับ ไปที่ที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตั้งชื่อครับ สร้างแบบทดสอบก็ต้องมีเก็บ เก็บอะไรครับ เก็บชื่อนามสกุลนะครับ เก็บชื่อนามสกุล ตัวเลือกตรงนี้เปลี่ยนเป็นตอบสั้นๆนะครับ เก็บชื่อตรงนี้จำเป็นนะครับจำเป็น มีชื่อนามสกุล ต่อไปก็ต้องมีชั้นนะครับ ชั้น ชั้น ชั้นอันไหนครับ ชั้นเราสามารถเลือกแบบตอบสั้นๆ หรือว่าจะเป็นแบบ เลื่อนลงนะครับ สมมุติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้เปลี่ยนเป็นห้องแล้วกันนะครับ ห้อง อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นมหนึ่งทับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นม หนึ่งทับสอง สมมุติมีสองห้องก็จำเป็น ต่อไปห้องต่อไปก็เพิ่มอีกอันนึงคือเลขที่นะครับ เลขที่ เลขที่ก็ตอบสั้นๆนะครับ จำเป็นนะครับนี่ตอนนี้ข้อสอบนะครับแบบทดสอบ ทีนี้ นี่คือส่วนที่หนึ่งครับ ต่อไปเราจะเพิ่มส่วนเป็นส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่หนึ่งนี่คือข้อมูลทั่วไปนะครับ ต่อไปส่วนที่สองอ่ะเริ่มทำข้อสอบ กดบวก นะครับ คำถามครับ อันนี้เราจะเอาอย่างง่ายๆนะครับหนึ่งบวกหนึ่ง อ่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับตัวเลือกมีหนึ่ง มีสอง สาม สี่อ่า นี่ครับ อันนี้คือ จำเป็นนะครับอ่าสมมติเอาอีกสักข้อหนึ่งอ่าสอง นี่นะครับ สมมติเสร็จแล้วครับ อ่าสมมติข้อสอบมีสองข้อ แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราจะทำเป็นแบบทดสอบนะครับ นะ เราก็ต้องมาเฉลยถูกไหมครับ ไปคลิกที่ฟันเฟือง ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แบบทดสอบให้เปิดเป็นแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ แบบทดสอบ บันทึกก่อนนะครับ ทีนี้คลิกหนึ่งครั้งจะมีคำว่าเฉลยมาข้างล่างนะครับ คลิกเฉลย ข้อนี้ให้กี่คะแนน เอาให้หนึ่งคะแนนคลิกนะครับ ข้อไหนถูกครับคำตอบถูกก็จะถูกอย่างนี้ เสร็จสิ้นครับ มาข้อที่สองครับ คลิก เฉลยคำตอบเลือกจำนวนหนึ่งคะแนนข้อไหนถูกคลิกนี่ครับเสร็จสิ้น นี่คือการสร้าง นะครับสร้าง ทีนี้นะครับถ้าเรามีอยู่ในไฟล์ Word แล้วทำไงครับก๊อปมาวางได้ไหมก๊อปมาได้นะครับเดี๋ยวจะลองอีกหนึ่งข้อนะครับทีนี้ถ้าเราจะก๊อปมาวางครับนี่เดี๋ยวจะมีเทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อสอบก่อนนะ ก๊อปโจทย์ก่อนนะครับ Ctrl C นะครับ ก๊อปโจทย์มาแล้วก็วางโจทย์ก่อนครับวางโจทย์ทีนี้ ตัวเลือกเราใช่ไหมครับตัวเลือก ตัวเลือกนี่ครับเรามีกขคงอยู่แล้วนะครับเราจะทำไงครับอันนี้เราลบทิ้งไปนะครับลบทิ้งไป เราไม่ใส่ช้อยนะครับเราก็ ทำนี้ครับทำการคัดลอกเลยครับ Ctrl C แล้วมาวางนะครับคลิกที่ตัวเลือกที่หนึ่งครับ Ctrl V วาง สังเกตไหมครับว่ามันจะมาเองอัตโนมัติเลยครับนี่ไม่ต้องไปพิมพ์คัดลอกทีละอันนะครับ แล้วก็กดเฉลยคำตอบอ่าหนึ่งคะแนน อ่าอย่างนี้ครับ เสร็จสิ้น ทีนี้ ในในรุ่นใหม่นะครับจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ อ่าผมขอบวกเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ
ต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะครับคลิกแล้วก็ นำเข้าคำถามเอาใหม่นะครับ ชึบ อันนี้เอา กับอันนี้อ่ากดนำเข้า นะครับมันก็จะมานี่ครับอันนี้ไม่เอาก็ลบทิ้งไปนะคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ถังขยะ ลบทิ้งไปนะครับเนี่ยเรานำเข้าเข้ามานะครับสองข้อนี้ จะสังเกตว่าคำตอบเฉลยมันก็จะมาด้วยคะแนนมันก็จะมาด้วยนะครับ นี่ฮะ เฉลยคำตอบมาด้วย คะแนนก็มาด้วย นะครับเนี่ยการสร้างข้อสอบอย่างเร็วๆนะครับ ทีนี้ครับมาที่ฟันเฟือง นะครับ สิ่งที่เราจะกำหนดคือนะครับอันแรกเลยนะครับ ต้องการเก็บที่อยู่อีเมลไหมนะครับให้ติ๊กรวบรวมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จำกัดไหมว่าจะให้ใช้เฉพาะโรงเรียนเราหรือหรือใช้เมลนอกได้นะครับก็ติ๊กออกไปนะครับจำกัดการตอบเพียงครั้งเดียวหรือไม่นะครับถ้าเป็นแบบทดสอบท้ายบทก็อาจจะ เอาออกนะครับแต่ถ้าเป็นกลางภาคหรือปลายภาคก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วครับมาที่งานนำเสนอครับ ให้ติ๊กสองอันนี้ครับอันล่างเอาออกไป แสดงความคืบหน้ากับ สับเปลี่ยนคำถามนะครับหรือแรนดอมด้วยนะครับ มาที่แบบทดสอบครับ นะครับให้แนะนำว่าเฉลยภายหลังนะครับเฉลยภายหลังแล้วก็ติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ เฉลยภายหลังให้สอบให้เสร็จก่อนแล้วเราคุณครูค่อยกดประกาศคำตอบนะครับ ให้ติ๊กตัวนี้นะครับทั้งนั้นเด็กจะลอกกันได้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกทั้งสามตัวนี้แต่ถ้าอยากให้ติ๊กแบบ ถ้าอยากจะให้ ประกาศคะแนนทันทีเลยแนะนำให้เลือกตัวนี้ออกให้หมด นะครับ ออกให้หมดเลย นะครับแต่ก็ยังลอกกันได้อยู่นะครับแนะนำให้เลือกภายหลังแล้วก็ติ๊กแบบนี้ดีที่สุดครับจากที่เคยใช้มานะครับเสร็จแล้วก็บันทึก อ่าลองดูตัวอย่างครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบทดสอบแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็ต้องใส่อีเมลเข้าไปนะครับใส่ที่อยู่ใส่ห้อง นะครับแล้วก็ ทดลองทำได้นะครับอันนี้กดปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราต้องกดส่ง กดส่งครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ ย่อให้สั้น นำลิงก์นี้ครับ ไปส่งให้เด็กนักเรียนเพื่อทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็กดคัดลอกแล้วก็ไปแชร์ให้นักเรียนนะครับ หรือจะเอาไปใส่ในคลาสรูมก็ได้นะครับ ก็การสร้างข้อสอบนะครับ อันนี้ตั้งชื่อคลิกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับ การสร้างข้อสอบก็ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะครับทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะจำกัด จำกัดการตอบนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากให้เด็ก สอบพร้อมกันนะครับสอบพร้อมกันให้คุณครูปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับปิดตรงนี้ไว้ก่อน นะครับแล้วเราค่อย ถ้าเราจะให้ให้เด็กเริ่มสอบพร้อมกันเราค่อยมากดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ไม่ให้เด็กลอกกันนะครับ เวลาดูคะแนนการตอบกลับก็คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ กดสร้าง ก็จะมีคะแนนมาตรงนี้นะครับเรียงลำดับเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวทดลองนะครับทดลองกดที่รูปตานะครับ ทดลองนะครับ กดส่งปึ๊บ นะครับจะไม่แสดงคะแนนขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นการปลอดภัยนะครับแล้วก็เราก็มาดูการตอบกลับนะครับนี่วิทูลได้สี่ทับห้านะสี่เต็มห้านะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนยังไม่รู้คะแนนนะครับคุณครูก็ต้องมาที่ อ่ามาที่แบบทดสอบที่เราทำนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับจะมาดูที่การตอบกลับตรงนี้ครับ การตอบกลับ ถ้านักเรียนสอบครบหมดทุกห้องแล้วเราก็กดปิดตรงนี้ได้นะครับ กดปิดการรับคำตอบ นะครับ หรือจะเปิดตลอดก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณครูนะครับ ทีนี้ตอนนี้เด็กนักเรียนยังไม่รู้คำไม่รู้คะแนนนะครับ เราต้องมาตรงนี้ครับ ประกาศคะแนน นะครับ สมมุติว่าเราสอบวันนี้พรุ่งนี้เราจะประกาศคะแนนเราก็มากดประกาศตรงนี้นะครับพอเรากดประกาศปุ๊บ มันก็จะถามว่าส่งให้ใครบ้างนะครับแล้วก็บอกผู้ตอบทั้งหมด กดส่งอีเมลและประกาศ ทีนี้เราก็ไปดูในอีเมลของเรานะครับ อีเมล ถ้าเราส่งไปมันจะมาเป็นแบบนี้นี่ครับ ประกาศคะแนนแล้วก็คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะขึ้น ได้คะแนนเท่าไหร่ ดูรายละเอียดครับ แล้วก็เลื่อนมาดูอ๋อข้อนี้ถูกต้องนะครับ ข้อไหนถูกก็จะบอกข้อไหนผิด ก็จะบอกผิดนะครับ แล้วก็บอกคำตอบที่ถูกต้องด้วย อันนี้คือเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ แต่เราควรให้นักเรียนสอบให้ครบทุกคนก่อนแล้วเราค่อยมากดประกาศนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ที่ทดลองมาแล้ว โอเคครับสำหรับการสร้างข้อสอบก็จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ